เดี๋ยวเราจะไปเซอร์แมทนะครับผม เมืองนี้เป็นเมืองเขาแล้วก็อีกหนึ่งเขานะครับ ที่สวยมากใช่ไหม ขึ้นเขาอีกสวยมากเขาหิมะ อ่า เราจะไปดูกันว่าเป็นยังไง เต็มอิ่มมากๆเลย โอ้ลมเย็นมากเลยครับเพื่อนๆ
รถใหม่
โอ้โอ้เพิ่งเคยเห็นเกิดมา เรามาถึงเซอร์แม็กแล้วนะครับผม ก็มาถึงก็กลางคืนพอดีเลยครับผม อากาศกำลังดีเย็นสบายเลยนะครับโอ้ย โอ้เซอร์แม็กกลางคืนสวยมากเลยนะครับ
หกสิบบาท
ใช่ อันนี้หัวละ
หกสิบบาท
เขาไม่มีถุงใส่
นี่หัวละหกสิบบาท
อันนี้ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
อ่า
กิโลละ
กิโลละสี่จุดสาม
ละ เอาไปหัวเดียวพอไหมอุ๊ด
ฉะนั้นตอนนี้เราตอนนี้เราหนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว
เราต้อง
รีบช็อปและรีบกลับ
ใช่สอง
คูปที่นี่ปิดคูปที่อยู่ติดกับสถานีรถไฟปิดสองทุ่มครับ
สองทุ่ม ตอนนี้เราก็เลยจะเลือกช็อปที่เป็นเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์เราจะช็อปอีกไหมครับ
เนื้อเนื้อสัตว์เราต้องเราจะไม่ช็อปเราจะหั่นเนื้อกันเองกินนะฮะ
อ๋อ หั่นเนื้อกันเองเพราะว่าเงินหาย เงินงงตอนนี้ งงเงิน เราก็ต้องมาทำเองทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งชั่งน้ำหนักของ นี่ แล้วก็เอาของมาวางแล้วก็กดตัวเลขนะครับผม
อ่ะห้าเจ็ดเก้า
ตัวเลขเหมือนกับว่าเป็น เป็น เอ่อ เป็น เป็นรหัสของ
สอง อันนี้ร้อยหนึ่งเลยนะ
ของสินค้านั่นอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นกิโล
หัวหนึ่งร้อยเลยนะ
มันก็จะมีสติกเกอร์ออกมานะครับ นี่สติกเกอร์ นี่คือเนื้ออะไรครับ
สี่เจ็ด
เนื้อวัว
สี่เจ็ดยี่สิบแปด
เท่าไหร่
แพงมากเลยยี่สิบแปด
เจ็ดสี่ยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบ ก็คือประมาณกี่กรัมเนี่ย ประมาณสองขีดนะครับ อ๋อ นี่คือเป็นเนื้อวัว ลดราคาแล้วนะครับทุกคน ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยกว่า
เนี่ยเราก็จะซื้อของนี้ทุกวันแล้วไปทำ นี่ไงเนี่ยเจ็ดเนี่ย
เนี่ยเก้า
เนี่ยนี่
อันนี้สิบเอ็ดนั่นเก้าพอไหม
ติดอันนี้หกนั่นนะอันนี้หก นี่จะประมาณสี่ร้อยนะครับ นี่สี่ร้อยกว่า
พอปะ
สี่ร้อยกว่าก็คือประมาณสามขีด พิซซ่าก็หกกว่าก็คือหก สี่ยี่สิบสี่ สองร้อยห้าสิบโดยประมาณนะครับ ไป โอเค ตอนนี้เราต้องเดินไปที่พัก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โอ๊ตเดินหรือว่าขึ้นรถไฟต่อ
เดินครับ เดินสิบนาที
กี่นาทีเอง
มันจะไหวเหรอหลายอันนะนะ
ลองดู ข้ามน้ำไปก่อน ข้ามน้ำไป
เราก็มาถึงที่พักแล้วแต่กี้ลำบากลำบนมากมันมีจุดพีคจุดหนึ่งแบบไม่ได้ถ่ายแต่โอ้โหลำบากลำบนมากนะครับ นี่เป็นห้องพักอ้าวไม่ ปากทางเข้ามาก็เป็นห้องน้ำนะครับผมนี่โอ้ห้องน้ำดีเลย เหมือนโรงแรม ห้องน้ำเหมือนโรงแรมเลยนะครับผมนี่ก็คือห้องนอน A นี่เราให้ชื่อห้องนอน A โอ้ค่อนข้างกว้างนะครับ นี่ ก็จะมีรูปภาพของใครก็ไม่รู้ อยู่ด้วยนะครับผมนี่โอ้โห เราสามารถชมวิวได้ด้วยนะแจ๊ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้อง B นะครับ นี่คือห้อง B โอ้นี่เป็นห้องอาหารก่อนดีกว่า
ได้นมด้วย
นี่โต๊ะทำอาหาร
มีช็อกโกแลตด้วยในห้องแต่ละห้องก็มีช็อกโกแลต
อ๋อ เอาอะไรไม่ให้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่
นี่นี่
นี่คือโต๊ะอาหารนี่คือห้องนอนอีกห้องนึงนะครับผม
แล้วก็มีระเบียง
อ่ะรีวิวดิรีวิวให้หน่อย
ห้องนี้มีระเบียงนะครับ
อ่ะไปถือเลยที่เหลือโอ้ต่อเลย
ห้องนี้มีระเบียงนี่เดี๋ยวค่อยดูตอนเช้า อ่ะโอ้ยมีอะไรให้โอ้มีน้ำมันให้พร้อมเลย
แล้วหม้อเนี่ยหม้อมีหม้อทั้งหมด
นี่ครบ มีครบเลยอ๋อมีหุงข้าวปะ
แต่ไม่มีหม้อ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีหรอกหม้อข้าวไม่มีหรอก
แล้วคำถามคือหยิบหยิบถึงไหม
อยู่ถึงได้ยัง
หยิบถึงหยิบถึงไหม
โอ้ยมาดูหมอนหมอนหมอน นี่นะครับทุกคนโอ้หม่อน
นี
น่ารักเทียมหมอนสวิตเอากลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
นี่คือห้องรับแขกนะครับ ห้องไว้ดูทีวีครอบครัว นี่คืนเท่าไหร่นะ
โอ้ยนัด นัด
ไปละฮะลุงนางเหมือน
นัดมันหลุดมาทั้งประตูเลย
มันเป็นแนวเขาอยู่แล้ว
ใช่เปล่า
ไม่เปิดดีกว่าฮะ
มันหลุดมาทั้งประตูเลย
ไม่รู้ เออ
เอาปิดละปิดละอ่ะ
ไม่ได้
โอเคโอเคโอเค จบจบแต่มันสวยจริงๆ
แต่มันสวยจริงๆอ่ะแล้วก็ตอนนี้ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับร้านนี่ห้องนี้ไม่ใช่ อ่านี่ อันนี้คือห้องอีกห้องหนึ่งครับที่เป็นส่วนตัวนะห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวด้วย นี่ ห้องน้ำดีเลยดูดิทุกคน เงินสวัสดิ์ยามเช้าแล้วทุกคนที่โซแม็กตอนนี้ก็คือเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผมเขาแมทเทอร์ฮอร์นนะฮะดู เขาช็อกโกแลตนี่เห็นไหม เออเห็นอันนี้นี่เขาช็อกโกแลตเดี๋ยวเราจะไปถ่ายเต็มๆที่ข้างบนนู่นนะครับผม ชึ้งอ่ะเข้ามาใหม่หนึ่งสองสามเข้ามาชุบอ่า
บอกผู้ชมหน่อยเร็ว
ว่า
ว่า เมื่อคืนที่เราทรหด อะไรนะ
กระเป๋าน่ะ
กระเป๋าเนี่ยที่จริงเดินทางเรียบๆได้
อืม <laughs> เราก็ขึ้นแบบ โอ้โหเราเมื่อคืนเมื่อวานเราแบบแบกของขึ้นเขา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขึ้นทางชันเข้าทางรถไฟโอ้โหเยอะไปหมดเออเล่นเกมเล่นเกม กำลังหา จุดที่เราจะไปขึ้นอยู่นะครับผม
มันมีสองเนี่ยประเด็นคือตอนเนี้ยมันเป็นสองจุด อันนี้ใช่ไหมที่เราจะกอนเกตคืออันนี้ มันจะขึ้นตามนี้ มันจะแวะได้หนึ่งสองสามเลยตึงตึงตึงอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ขณะที่ไอ้กาซีไอ้เมทัลฮอนอันเนี้ย
อ่า
มันคือฟูริมันต้องนั่งมานี่ แล้วขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
อ้าวงั้นเราก็กอนอากาศแล้วเราลงนี่แล้วเราค่อยไปขึ้นต่อไปตรงนี้ไม่ได้เหรอลงไปถ่ายรูปตรงเนี้ยจุดเนี้ย
ไหน มาถึงอะไรขึ้นต่อ
กอนอากาศลงไปจุดนี้ใช่ปะ
มันคนละจุดกันเนี่ย นี่มันกระเช้านี้
ไม่ไม่เราก็ไม่ต้องกระเช้าแล้วไงเราก็ขึ้นแบบกอนอากาศยังไงรถไฟรถรางแล้วตึ๊ดๆๆลงสมมติลงตรงนี้ปุ๊บ แล้วถ่ายรูปเสร็จถ่ายรูปเสร็จแล้วเราค่อยมาขึ้นต่อไปที่ข้างบน
เนาะ
เนาะ เพราะนั้น
นอกไปเลย มันเออ
ก็คือมันมีสองจุดรู้แล้วมันมี
ใช่ใช่ใช่
สองจุดจุดที่เหมือนกับว่าไปถึง ยอดเขา
เนี่ยถ่ายอย่างนี้ไหม
ยอดเขาเลยอ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือไปเนี่ยอันนี้
ก่อนนะแกะนั่งรถไฟรถไฟ
กอนนาแกตมันก็จะอยู่จุดหนึ่งแล้วแต่มันจะเห็นยอดเขาแน่ๆเออ
ขึ้นเขาอ่ะฮะ อันเนี้ยมันก็เหมือนเดิมเหมือนกับไอ้นั้นเนาะ
ไม่เอาไม่เข้าแล้วอันเนี้ยเสียเวลาน้ำแข็งอ่ะอืมโอ๊ตเราหาทางขึ้นเขาเลยเดินไป
ไม่เข้าแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาใจมันต้องนั่งรถไฟไปครึ่งทางก่อน
เราขึ้น ขึ้นเขาตั้งแต่ข้างล่างเลย
ขอโทษนะครับ ขึ้นเขาอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ
นี่ไงเริ่ม
ไหวกันไหม
เขาอันนั้นเขาขึ้นบ้าน
<laughs>
อันนั้นโคตรมันโอ้มัน
เขาขึ้น
ไม่ต้องขึ้นไม่ไหว
ไปทางนี้ง่ายง่าย
มันมันต้องจิ้มนานขนาดนั้นก็ได้ โอ้ทุกคนรถไฟน่ารักมากสีสันน่ารักน่ารัก นี่ สีน้ำตาลนะครับผมเข้ากับชุดของเราเลย ชื่อ ผมเราถึงจุดสุดยอดแล้ว นี่ตอนนี้เราถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันนะครับอ่านี่ไงโอ้เรามาถึงแล้วนะครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราให้ชมวิวกันก่อนนะจ๊ะ ชมวิวก่อนชมวิวก่อน มีเวลาที่นี่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมของคณะทัวร์เรา
ถามจริง
กีตักแม่จะมือไก่
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปนั่งยืนในใกล้อารมณ์เหลือง
ไหนมาใกล้แล้วนี่เหลือเยอะ
หนึ่งสองสาม เออหนึ่งสองสาม
อยู่อ่ะเสร็จยัง
เออรอเขารอเขาก่อน
เขียวเชียว
ทีแรกเนี่ยเรากะว่าจะ จะจะถ่ายรูปตรงนี้นิดหน่อยเนาะแล้วก็ขึ้นรถไฟนะครับเพื่อไปลงอีกสถานีหนึ่งแล้วเราค่อยลงเนาะแต่มันธรรมดาเกินไป ตอนนี้เราก็เลยจะเดินลงเขานะครับทุกคนเพื่อไปอีกสถานีหนึ่งไปเลยประมาณ หนึ่งจุดห้า โลนะครับและที่เราต้องเดินลงเขานะครับเพราะว่าเราอยากได้ภาพที่มันสวยงามเนาะจะได้ไม่ซ้ำคนอื่นเนาะ อะไรอย่างนี้ แต่เราไม่ได้ไปดูแบบอันนี้เขาเลยอะ station ไหนไม่เป็นไร เราเน้นเดินเขาแล้วกันวันนี้ ใครมาสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม ก็ต้องมาเจอกับเขาเนาะ เร็วๆคณะทัวร์ เรามีเวลานิดเดียว ตอนนี้คุณโอ๊ตเขาจะขึ้นเขาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ หนึ่งสองสาม โอ้โห เฮ้ยแต่เขานี่สวยว่ะ ขึ้นไปตรงนี้คือแบบ ขึ้นไปตรงนี้คือมุมน่าจะพิเศษกว่าคนอื่นชาวบ้านทั่วไปนะครับ เราจะเป็นแบบผู้พิชิตเขา แต่เขาที่นี่เดินโอเคเนาะ เพราะมันไม่มันไม่หนาวมากเนาะ
น่ากลัวจังเนี้ยอ่ะ
โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยคุณ
มันไม่ใช่ทางแล้วอะ
ใช่ เขาอะเราจะได้มุมที่ไม่ซ้ำใครแน่ๆ เพราะไม่มีใครเดินขึ้นมา
มีคนขึ้นมาอยู่
นิดเดียว
นี่กองหินเยอะแยะเลย
ว้าว
จะกองทำไมก่อน โอ้เหนื่อย รอก่อนนะ โอ๊ยไม่อยากลุไม่ไม่อยากคิดถึงตอนลงเลยอะมาถอดเสื้ออยู่เนี่ย
หันมาหนึ่งสองสามอ่านี่นะครับ โอ้กระยอดเทียโอเค
โอ้จักรแล้เปียก
โอ้ทุกคนตรงนี้เป็นเหวลึกนะครับ ที่เรากลัวเหวเพราะว่าวันก่อนเนาะที่เราไปถ่ายจำได้ปะมันเหมือนมีอะไรนะอ่าหินถล่มอะไรเงี้ยเราเลยมีความกลัวนิดนึงนะครับเขาก็ตื่นมาถ้าใครที่ชอบไฮกิ้งนะ สนุกนะนะดีเลยอ่ะ
สวิตเซอร์แลนด์เป็นจังหวัดที่เหมาะกับ hiking
ใช่ถูก
จังหวัดหรือประเทศ
จังหวัดประเทศมั้ง จังหวัดบ้าบอคอแตก ตรงนี้คือวิวจะกว้างขวางมากนะครับ แล้วก็นี่ที่ทุกคนเห็นเส้นโค้งๆก็มีเส้นทางรถไฟนะครับอ่าหลายๆคนก็เลือกที่จะเดินลงมาเนาะแล้วก็ค่อยต่อสถานีรถไฟจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะได้เดินกินลมชมวิวเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เย่สู้สู้โอ้ทุกคนเหนื่อยเอาเรื่องนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดา มันเหมือนจะอยู่ใกล้เนาะ
ใกล้นะแต่
มันเหมือนจะใกล้นะทุกคนแต่โหไกลมากหนึ่งกิโลกว่า เนี่ยเราเดินมาประมาณสามชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
ไหนวะเนี่ย
ไหนข้างล่าง โห
นี่แหละนี่แหละที่สะท้อน
อ๋อนี่แหละเนี่ย
สะท้อนน้ำอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้ที่สะท้อนน้ำ
ใช่
อ๋อ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว อ๋อ ตรงนี้มุมตรงนี้ โอ้โห เราจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ทุกคนอยากดูไหม อยากดูไหม นี่ดูนี่
สุดท้ายแล้วล่ะ
ใช่
ก็สุดท้ายก่อนเริ่มบ่น
ใช่ <laughs> แต่คืนนี้เอาเรื่องนะเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะลื่น
ชันมากนะครับทุกคน
มันมันลื่นไม่ใช่ทาง
อิสชัน เนี่ย ชันมาก
คือถ้าเกิดว่ามันไม่ลื่นอ่ะ
ใช่ เดินลงไม่เท่าไหร่ เดินขึ้นนี่แหละ ก๊อกสุดท้ายจริงๆ มีปลาด้วย เดี๋ยวจะค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ น้ำเย็นมาก เราจะเดินตรงไปตรงนู้นนะครับ ข้างๆ อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ เรามาเรามาให้สุดครับทุกคน แต่ตอนนี้คือที่บ้านเราขึ้นไปแล้ว ไม่ไหวครับผม จุดจุดจุด การเดินทางครั้งจะสวยงาม เจอ ฉันไป เจอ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  ขึ้นบนนี้ดีกว่า เนี่ยขึ้นบนเนี้ยเหลืองๆเนี่ย เนี่ยไอ้เหลืองๆเนี่ย เนี่ยตรงนี้สวยกว่าปะ อันนี้เราจะมาเราต้องมาให้สุดนะครับ ท้ายทะเลสาบนะครับผม ที่เห็นเขา เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ มืดๆอ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ข้างหลังนี้ก็เป็นกลุ่มไฮกิ้งแล้วนะครับ เราหมุนให้ดู เราหมุนให้ดู โอเค ลาก่อน แมทเทอร์ฮอร์น บ๊ายบาย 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 See you again tomorrow ไม่ใช่
บ๊ายบาย
โชคดีที่มันอากาศเย็นเนาะ ทำให้เหนื่อยไม่มากนะครับ เออ เราก่อน
จบ อ๋อเหนื่อย
คงเห็นอาการพวกเราเนาะ